อ้าวหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแสง
ดังๆหน่อยชื่ออะไร
แสงค่ะ
เป็นไงก่อนที่มาอธิษฐานเป็นอะไรมา
หวัดค่ะ
เป็นหวัดเป็นมานานหรือยัง
นาน
นานประมาณกี่วันกี่อาทิตย์
เดือนนะคะ
เดือนแล้ว แล้ว เมื่อกี้อธิษฐานแล้วเป็นไง
ดีขึ้นค่ะ
เดี๋ยวคิดตอนนี้หายหรือยัง
หายแล้ว
โล่งไหมโล่งไหม
โล่งค่ะ
พระที่อธิษฐานชื่ออะไรพระอะไร
ค่ะ
พระอะไรที่อธิษฐานเมื่อกี้
พระเยซู
คิดว่าพระเยซูมีจริงไหม
มีจริงค่ะพระเจ้าทรงมีจริงค่ะ
มี ขอบคุณพระเยซูหน่อยยกมือขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซูค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
รัตนาพรค่ะ
ณัฐนพรนะเมื่อกี้ก่อนมาอธิษฐานนี่รู้สึกยังไง ไม่แน่ใจใช่ไหม
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกพระเจ้าหรือยังใช่ไหมอาจารย์นำอธิษฐานแล้วเป็นไงรู้สึกไง
ค่ะ รู้สึกโล่ง
โล่งไง
สบาย
สบายจริงๆนะ
ค่ะ
คิดว่าพระเยซูน่าจะมีไหม
มี
ขอบคุณพระเยซูหน่อยสิ
ขอบคุณพระเยซู
พระเจ้าอวยพรนะสวัสดี
ค่ะ